คอกเร็วลูกเร็วคอกเร็วคอกเร็วกินยาเร็วแรงแล้วแรงแล้วลูกเร็ว สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดของการทำงานนะครับมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับว่าอยากคิดพ้อเลยครับมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้เฮาก็หาหญ้าให้งัวไว้ตั้งแต่ 11 โมงนะครับ เหี่ยวเบิดแล้วครับ <laughs> หาไว้แต่โดนนะครับเฝ้าแล้วเวียกแต่เว้นนะครับตอนนี้ก็5:30ก็ไล่งัวเข้าคอกนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับทุกคนก็สิรู้กันดีนะครับว่า งัวจ่อยบ่งามนะครับพี่น้องครับงัวงามต้องบ่จ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เฮาสิเลี้ยง งัวบ่ให้จ่อยนะครับ เฮาสิเฮ็ดจังไดงัวจังค่อยสิอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้นะครับอย่างของชาปัญญาฟาร์มเนี่ยครับ ของเฮาก็สิเลี้ยงโดยให้หญ้านะครับให้หญ้า ช่วงนี้ก็หญ้าเพียวๆนะครับนี่คือ หญ้าเพียวๆนะครับหญ้าเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เฮาบ่ได้ให้ฟางงัวเลยนะครับกลางวันเขาจะเป็นแพะเล็มถั่วฮามาต้าในแปลงปล่อยนะครับเพราะว่าเฮาหว่านฮามาต้าให้นะครับตอนแรกก็สิเป็นตัดหญ้าให้กินจุกๆเลยนะครับ ห้างแต่ละช่อง3เมตรนะครับ4 3 12ครับ4ช่องครับงัวเก่าโตนะครับกินจนเอียนะครับสำหรับพลังหญ้านะครับคันสิอยากให้อ้วนมันก็มีหลายวิธีนะครับพี่น้องครับก็สิเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีกำลังทรัพย์แน่ ก็ให้กินอาหารข้นนะครับอาหารเม็ดแน่นะครับมันก็ซอยให้กระตุ้นให้งัว อ้วนท้วนขึ้นได้อีกนะครับในที่นี้ก็ต้องมีการจัดการโปรแกรมถ่ายพยาธิให้งัวนะครับบางตัวงัวกินแล้วงัวกินหญ้าหลายๆแล้วกินอาหารข้นแล้วมันบ่อ้วนนะครับก็ต้องสังเกตงัวนะครับมันสังเกตงัวครับอาจสิ6 เดือนครั้งหนึงนะครับเพื่อเฮ็ดให้ งัวกินแล้วได้อ้วนขึ้นนะครับหรือจะเพิ่มวิตามินเกลือแร่นะครับเป็นก้อนเกลือแร่กลมๆสี่เหลี่ยมแขวนไว้ให้งัวกินก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับทางชาปัญญาฟาร์มเนี่ยของเฮาให้แต่ หญ้าล้วนๆนะครับ ฟางเนี่ยคันบ่จำเป็นอีหลีคันบ่มื้อฝนตกฟ้ารั่วอีหลีนะครับ ไปตัดหญ้าให้งัวบ่ได้งัวจั่งค่อยสิได้กินฟางนะครับ แต่ส่วนของอาหารเม็ดอาหารข้น ชาปัญญาฟาร์ม ไม่ได้ให้กินเลยนะครับ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ มันเปลือง แต่สำหรับของท่านใดนะครับ ขายขี้งัวได้หลายๆ ไปซื้ออาหารเม็ดมาให้งัวก็ได้นะครับบ่ผิดนะครับ แต่ของชาปัญญาฟาร์มเฮาขายขี้งัวบ่ได้นะครับ มันบ่พอใช้แปลงหญ้าเฮานะครับ พี่น้องครับ ทางต่างประเทศนะครับ เขาก็สิบ่มักงัว คือกันกับบ้านเฮานะครับ หมายถึงว่าลักษณะของงัวนะครับ ต่างประเทศเขาสิมักงัวเขาบ่ได้มักงัวใหญ่คือเมืองไทยเนาะครับ เมืองไทยเนี่ยมักงัวสูงใหญ่ยาวนะครับ มักสูงใหญ่ยาวกล้ามเนื้อหลายๆอย่างอุ่นตูนเอ็นเตนนะครับ แต่คันเป็นต่างประเทศเขาเจ้าก็สิมักงัว smooth นะครับ smooth สมส่วนใหญ่สมส่วนมีกล้ามเนื้อสมส่วนไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ แต่สำหรับชาปัญญาฟาร์มให้กินหญ้าล้วนๆนะครับ คันมันสิอ้วนได้ซ้ำใดก็ให้มันอ้วนไปเลยครับขี้โพมันสิหยะก็ให้มันหยะไปเลยครับ เขาก็สิกินได้ซ้ำที่เขากินไหวนะครับ กินซ้ำที่กระเพาะอิ่มนั่นแหละครับ แล้วคราวนี้เขาสิสังเกตจังไดว่างัวเฮาอิ่มบ่อิ่มนะครับ ก็เบิ่งเอาง่ายๆครับ คันอิ่มแล้ว กินแล้วอิ่มแล้วก็สิหนีแหละครับ คือกินบ่ไหวแล้วนะครับ กินบ่ไหวแล้วก็สิหนีนะครับ เฮาหามาให้มื้อนี้ซ้ำนี่ตื่นเช้ามามันเหลือบ่นะครับคันมันเหลือ เฮากะ ให้ลดน้อยลงนะครับคันมันบ่เหลือในตอนเช้านะครับเฮาก็ต้องหามาให้เพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่างัวกินเบิดคืน นะครับหรือว่าลุกขึ้นมากินยามมื้อคืนมันหิวมันลุกขึ้นมากิน แสดงมันจังค่อยเบิดนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับจะได้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ งัวจ่อยมันบ่งามนะครับ มันบ่งามคือคนนะครับ งัวอ้วน มันจังค่อยงามนะครับ แต่คนอ้วนถ้าลางคนก็ยังงามก็ยังผู้ดีนะครับ แต่สำหรับงัวเนี่ยคันงัวจ่อยบ่เป็นตาเบิ่งครับหาหมองเบิ่งบ่มีนะครับบ่เป็นมูลค่านะครับฮอดยามนั้นนายฮ้อยเขาไปเห็นก็อย่าสะไป ท้อแท้ในชีวิตนะครับฮอดยามนั้นเจ้าของเลี้ยงงัวจังใดนะครับงัวจ่อยมีแต่กระดูกเขามาซื้อให้7,000 8,000นะครับเขาซื้อให้ก็ดีแล้วครับ มันจ่อยแห้งนะครับหาลังโตสิ้นบ่พอหีบนะครับฮอดยามนั้นก็อย่าสว่าโทษ ฟ้าโทษชะตานะครับเจ้าของเลี้ยงแล้วมันจ่อยอยากได้ราคาหลายมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับพี่น้องครับจังใดก็ฝากไว้นะครับ งัวจ่อย มันบ่เป็นตาเบิงครับพี่น้องงัวอ้วนมันจะค่อยงามนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์ม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ของเจ้าอย่างหนึ่งของผมอย่างหนึ่งนะครับ ผมสะดวกแบบนี้นะครับ ผมเลี้ยงงัวแบบนี้ ผมมีความสุขแบบนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัว ผู้รักวัวด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใน EP ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม